วันนี้ไอจะพามาดูกันนะคะว่าปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา มีซีรีส์วายเรื่องไหนที่ห้ามพลาดกันบ้าง เรื่องแรกที่แนะนำก็คือ เอ บี โอ Design The Series หรือไฟเสน่หา The Series นั่นเองจ้า เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโลก Omega World ที่ผู้ชายสามารถตั้งท้องได้ ถ้าอยากรู้ว่าตั้งท้องได้ยังไง และสนุกมากแค่ไหนนั้นต้องไปติดตามดูกันนะคะเรื่องต่อมาก็คือ Revenge Love ศัตรูหัวใจคือแฟนใหม่ของผมเอง ซีรีส์สุดฮิตที่สาววายทั้งบ้านทั้งเมืองฟินกันสุดๆ เป็นเรื่องราวการแก้แค้นที่นายเอกเข้าไปอ่อยพระเอกเพื่อเอาคืนแฟนเก่า จะสนุกและฟินขนาดไหนนั้นต้องไปลองชมกันนะคะ เรื่องต่อมาก็แซ่บไม่แพ้กันนั่นก็คือ To My Shore พระโพธิสัตว์ เรื่องนี้พระเอกธงดำปิดปีเหมือนจับฉลากได้บทพระเอกมา เพราะวางแผนหลอกนายเอกสารพัดดูไปแล้วอยากหยุมหัวทุก อี พี แต่ความฟินก็จัดเต็มไม่แพ้เรื่องอื่น ใครสายดราม่าปวดตับแวะป้ายนี้ได้เลยค่ะ เปลี่ยนมาดูแนวพระเอกธงเขียวกันบ้างกับเรื่อง Secret Love รักลับๆกับนายคู่แข่ง เรื่องนี้พระเอกแอบรักนายเอกมานานมาก คอยหาโอกาสแตะอ่างนายเอกตลอด ขอบอกว่าฉากฟินๆเยอะมาก จูบกันทุก อี พี ใครสายหวานต้องชอบเรื่องนี้อย่างแน่นอนค่ะเรื่องถัดมาก็คือสุดที่รักของทาคาระ เรื่องนี้แค่มองหน้าพระเอกก็คุ้มแล้ว คนอะไรก็ไม่รู้หล่อได้ทุกมุมมอง สมแล้วที่นายเอกติดใจความหล่อ ถึงขั้นตามมาเรียนที่เดียวกับพระเอกเลย เรื่องต่อมาก็หล่อไม่แพ้กันกับเรื่อง Ball Boy Tactics หนุ่มบาสหน้าคมตามจีบอดีตนักกีฬายิมนาสติกตัวเล็กน่ารัก ใครชอบแนวรักวัยเรียนห้ามพลาดเรื่องนี้นะคะ มาต่อกันเลยกับเรื่อง Therapy Game เรื่องราวความรักที่เกิดจากเหตุการณ์ One Night Stand ที่นำพาพวกเขาให้รู้จักคำว่ารักแท้ เรื่องนี้นายเอกสวยมาก พระเอกก็ละมุนหัวใจสุดๆ ห้ามพลาดเลยนะคะ เปลี่ยนมาดูแนวพระเอกโหดและแซ่บกันบ้างกับเรื่อง The Journey to Kill You รักนี้เห็นท่าว่าจะเข่นฆ่าไม่ลง เรื่องนี้พระเอกกับนายเอกอยู่ในแก๊งยากุซ่า ที่ฝ่ายหนึ่งต้องวางแผนลอบฆ่าอีกฝ่ายให้ตุยเย่ ขอบอกเลยว่าเรื่องนี้ เอ็น ซี นัวมาก เปิดมาก็จัดกันในรถเลยจ้า ใครสายโหดแซ่บไฟลุกต้องตามไปตามกันนะคะ แล้วมาต่อกันเลยกับซีรีส์วายในตำนานกับเรื่องทาคุมิคุง The Series ใครเป็นสาววายรุ่นแรกๆจะต้องรู้จักเรื่องนี้อย่างแน่นอน เป็นเรื่องราวของทาคุมิคุงเด็กมีปมที่กลัวการสัมผัสจากคนอื่น ต้องเข้ามาเรียนที่โรงเรียนชายล้วน และได้เป็นรูเมทกับหนุ่มสุดฮอตประจำโรงเรียน จนนำพาเรื่องวุ่นๆให้มาปวดหัวอย่างมากมาย เรื่องนี้ก็เป็นรักในวัยเรียนเช่นเดียวกันกับเรื่อง School Trip Join a Group I'm Not Close to เรื่องราวเกี่ยวกับหนุ่มฮอตที่แอบชอบหนุ่มแสนธรรมดาในห้อง และการทัศนศึกษาก็นำพาให้พวกเขาได้ใกล้ชิด และพัฒนาความรู้สึกกลายเป็นคนรักกัน ใครสาย feel good อบอุ่นหัวใจ พระเอกธงเขียวยิ่งกว่าป่าอเมซอน ต้องตามไปดูเรื่องนี้ให้ได้เลยนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน มาต่อกันเลยกับเรื่องเวลา ยี่สิบห้านาฬิกาณอาคาซากะ เรื่องนี้คู่หลักมีทั้งหมดสองซีซั่นนะคะ โดยซีซั่นแรกจะเล่าถึงนายเอกกับพระเอกได้มาเล่นซีรีส์วายด้วยกัน จนค่อยๆพัฒนากลายเป็นความรักขึ้นมา ส่วนซีซั่นสองจะเล่าถึงความสัมพันธ์หลังเป็นแฟนกันแล้ว ใครสายดราม่าต้องตามไปตามเรื่องนี้กันเลยนะคะ ส่วนคู่รองของเรื่องนี้ก็มีการสร้างภาคแยกออกมาด้วย อย่าลืมไปตามดูกันด้วยนะ เรื่องต่อมาที่อยากแนะนำก็คือ Exclusive Love ละลายหัวใจคุณชายเย็นชา เรื่องราวของนายเอกที่ต้องกลับไปสืบทอดกิจการจัดงานศพของครอบครัว แต่ตัวเองกลับเป็นคนกลัวผีมาก แถมชอบเล่นดนตรีมากกว่า พี่ชายเลยจัดการส่งเทรนเนอร์สุดเย็นชาอย่างพระเอกมาช่วยทำการฝึกอบรมให้นายเอกแข็งแกร่งมากขึ้น แต่ไปไปมาๆทั้งคู่ก็ตกหลุมรักกันโดยที่ไม่รู้ตัว เรื่องต่อไปก็คือ My Bias is Showing ติดกับหัวใจไอดอลที่รัก นายเอกเป็นติ่งพระเอกแบบสุดๆ และจู่ๆได้มาถ่ายรายการวาไรตี้ด้วยกัน จนค่อยๆเกิดเป็นความรักที่มากกว่าแฟนคลับขึ้นมา ส่วนใครที่ชอบแนวฮาเลมที่มีคนมารุมมาตุ้มชอบนายเอกเยอะๆ ต้องแวะเรื่องนี้จ้า My Secret Vampire ช่วยผมที่บ้านนี้มีแวมไพร์นายเอกเป็นคนธรรมดาที่เข้ามาเช่าบ้านอยู่ร่วมกับแวมไพร์หนุ่มสุดหล่อถึงสี่ตน ถ้าอยากรู้ว่านายเอกจะเลือกแวมไพร์คนไหนให้ดูดเลือด ต้องไปติดตามดูกันได้นะคะ มาต่อกันเลยกับเรื่องที่พระเอกกินดุและหึงโหดมากกับเรื่อง สัญญาร้อนซ่อนคลื่นร้าย เรื่องราวของนายเอกที่มารับจ็อบพิเศษเพื่อหาเงินมารักษาแม่ ซึ่งงานที่ทำก็คือเป็นเด็กในสังกัดของพระเอกที่ไม่ใช่แค่รับใช้เรื่องบนเตียงอย่างเดียว ยังต้องคอยดูอารมณ์ของพระเอกด้วยว่าจะดีหรือร้าย แล้วก็มาดูแนวลี้ลับกันบ้างกับเรื่อง The Promise of the Soul คำสัญญาแห่งวิญญาณ เรื่องราวสุดลึกลับที่ชายวัย หกสิบเก้า มาเข้าร่างของหลานชายอายุ ยี่สิบ แถมยังได้ใกล้ชิดกับเพื่อนร่วมชั้นของหลานชายอย่างไม่คาดคิด ความรักครั้งนี้จะเอาชนะโชคชะตา และเงื่อนไขของวิญญาณได้ไหม ถ้าอยากรู้ต้องตามไปดูกันได้นะคะ เปลี่ยนมาดูแนวโบราณกันบ้างกับเรื่อง Kill to Love ตาบสิ้นปฏิพัทธ์เรื่องราวขององค์ชายต่างแคว้นที่มีเรื่องบ้านเมืองเป็นเดิมพันเพราะหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบทำให้ทั้งคู่เกิดความขัดแย้ง แต่ก็ไม่อาจต้านทานความรู้สึกรักที่มันเกิดขึ้นแล้วได้ ใครสายดราม่าอยากทดสอบความแข็งแกร่งของตัวเองห้ามพลาดเรื่องนี้เลยนะคะ เรื่องต่อมาก็คือ The Sparkle in Your Eye เธอคือดาวในสายตา เรื่องราวของอดีตซุปตาที่ชีวิตพังเพราะข่าวฉาว เขากลับเข้าวงการอีกครั้งโดยร่วมงานกับนักแสดงหน้าใหม่ พวกเขาต้องอยู่ในบ้านหลังเดียวกันและใช้ชีวิตด้วยกันทำให้ความสัมพันธ์นั้นค่อยๆเปลี่ยนไปมากกว่าเพื่อนร่วมงานซะแล้ว มาต่อกันเลยกับเรื่อง Heart Stain เธอคือสีสันของหัวใจ เรื่องราวของนักเรียนม.ปลายที่แอบชอบคุณครูประจำชั้น เขาคิดจะเก็บเรื่องนี้ไปจนกว่าจะเรียนจบ แต่จู่ๆเพื่อนสนิทกลับรู้ความลับนี้เข้า แถมยังยื่นข้อเสนอให้มาคบกับตัวเองอีก ถ้าอยากรู้ว่าเพื่อนสนิทจะทำให้เพื่อนคนนี้ลืมคุณครูได้ไหม ต้องลองไปติดตามรับชมกันได้นะคะส่วนใครที่อยากปวดกระบาลต้องมาแวะเรื่องนี้เลยกับเรื่อง Secret Relationship รักลับๆของเราสี่เรื่องราวรักหลายเศร้าระหว่างนายเอกกับว่าที่พระเอกสามคน ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่แสนอบอุ่นที่คอยช่วยเหลือตลอด เพื่อนร่วมงานที่ไม่ค่อยถูกชะตาแต่ก็แอบมีมุมที่ใจดี แล้วก็รุ่นพี่จอมโหดที่ชอบบงการทุกอย่าง ขอบอกเลยว่าเรื่องนี้มีจุดพีคหลายอย่างมากๆ ดูแล้วจะต้องอึ้งอย่างแน่นอนเลยค่ะ มาต่อกันเลยกับเรื่อง Depth of Field ชัดลึกตื้นรัก เรื่องราวความรักแสนละมุนที่แฝงไปด้วยความเศร้าของคนสองคนที่ต่างกันสุดขั้วระหว่างนักเรียนหนุ่มผู้ละทิ้งเสียงเพลงพระปมในใจ กับเด็กหนุ่มผู้หลงใหลด้านการถ่ายภาพ ขอบอกเลยว่าเนื้อหาครบรสหวานปนเศร้า สาววายห้ามพลาดโดยเด็ดขาดเลยนะคะ เรื่องต่อมาก็คือ Thunder Cloud Rainstorm เงาเมคาล่าพายุ นายเอกกำลังมีชีวิตที่ยากลำบาก ด้วยความสงสารพระเอกเลยให้นายเอกมาอยู่ด้วยกัน แต่กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่รุนแรง และอันตรายต่อหัวใจของทั้งคู่มากกว่าที่คิดเอาไว้ เรื่องถัดมาก็คือ Love Begin in the World of If รักผีบานนะโลกคู่ขนาน เรื่องราวสุดมหัศจรรย์ของนายเอกที่เหนื่อยล้าจากการเข้ากับเพื่อนร่วมงานไม่ได้ จนเผลอไปขอกับกระจกโบราณในศาลเจ้าทำให้เขาได้เข้าไปสู่โลกคู่ขนาน ที่เพื่อนร่วมงานต่างกับโลกเดิมทุกอย่าง แถมความรู้สึกที่มีต่อพระเอกค่อยๆเปลี่ยนไป จากเพื่อนร่วมงานธรรมดาก็กลายเป็นความรักโดยไม่รู้ตัว เรื่องนี้ก็เป็นความรักที่เกิดขึ้นในออฟฟิศเช่นกันกับเรื่อง Business as Usual แผนรักฉบับออฟฟิศ เรื่องราวการกลับมาพบกันอีกครั้งของแฟนเก่าในรอบ แปด ปี พวกเขาต้องเจอหน้ากันทุกวันในฐานะเพื่อนร่วมงาน ผลลัพธ์สุดท้ายแล้วความใกล้ชิดจะสามารถรื้อฟื้นความรักในอดีตได้ไหม ถ้าอยากรู้ต้องตามไปดูกันได้นะคะ เรื่องต่อมาก็คือ Punk Triangle เรื่องราวความรักสุดวุ่นวายของนักเรียนแฟชั่น ที่ใฝ่ฝันอยากดีไซน์เสื้อผ้าให้ไอดอลที่ตัวเองชื่นชอบได้ใส่ โดยที่เขาไม่รู้ตัวเลยว่าคู่หูที่ทำงานด้วยกันทุกวัน คือไอดอลที่เขาชื่นชอบมานานนั่นเอง มาเลยทำให้เกิดเป็นรักสามเศร้าที่แสนจะสับสนวุ่นวายขึ้นมา เรื่องต่อมาก็คือ The Proper Way to Write Love บทเรียนลับเขียนรักให้ถูกวิธี เรื่องราวการแก้แค้นของเด็กหนุ่มที่ถูกรังแกตั้งแต่สมัยเรียน พอโตขึ้นเขากลายเป็น hairstylist สุดหล่อ ดึงดูดเด็กเกเรที่เคยแกล้งเขาให้ตกหลุมรักตั้งแต่แรกพบ เลยเป็นจุดเริ่มต้นแผนหลอกให้รักและสลัดทิ้งขึ้นมา และก็มาปิดท้ายกับซีรีส์สุดแซ่บอย่างเรื่อง Love Sea The Home for Lover ดัดแปลงมาจากซีรีส์ไทยสุดฮิตอย่างเรื่องต้องรักมหาสมุทรนะคะ เป็นเรื่องราวของนักเขียนนิยายรักชื่อดัง ที่เดินทางไปยังเกาะเพื่อหาแรงบันดาลใจ แล้วก็ได้พบกับไกด์สุดกวน จนเกิดเป็นเรื่องราวความรักสุดเข้มข้นขึ้นมา ทั้งหมดนี้คือซีรีส์วายของต่างประเทศประจำปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ที่ไออยากแนะนำให้เพื่อนๆได้ไปดูกัน มีครบรสสุดๆไปเลย ทั้งสนุก ดราม่า ฟิน ฮาจิกหมอน ใครชอบดูแนวไหนก็เลือกดูได้ตามสบายเลยนะ ส่วนคลิปหน้าไอจะมีซีรีส์สนุกๆอะไรมาแนะนำอีก คอยติดตามช่องของไอเอาไว้ให้ดีเลยนะคะทุกคน